ศึกในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ย้ายระดับผู้บริหารสูงสุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะทั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะเข้าไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมตั้งคณะกรรมการสอบนะคะซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่านะคะเป็นปรากฏการณ์ใหญ่และก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงปรากฏการณ์นี้นะคะรวมทั้งนะคะปัญหาที่เรียกว่านะคะเหมือนจะ set zero แล้วนะคะแต่ก็ยังไม่จบมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับพลตำรวจตรีวิชัย สังข์ประไพหรือว่ารองแต้มค่ะ ท่านคะในอดีตนะคะเคยมีเหตุการณ์ที่ขัดแย้งรุนแรงขนาดนี้ไหมคะภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ไม่มีครับ ที่ไม่มีเพราะอะไร เพราะคนเป็นผบ.ตร.เนี่ย
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเขามีเอกภาพมาก
อืม
ผมยกตัวอย่าง สมัยก่อนใครเป็นผบ.ตร.คนที่จะขึ้นผบ.ตร.คนต่อไปเนี่ย ก็จะมาเป็นรองผบ.ตร.ซึ่งคุมสืบสวนสอบสวนแล้วก็ว่าไป เราจึงได้ยินคำว่าผบ.ตร.น้อยจำได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อธิบดีตำรวจน้อยอ่ะ
อืมค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้นคนเนี้ยตำรวจจะรู้เลยคนนี้จะเป็นผบ.ตร.คนต่อไป ตำรวจมันก็ไม่แบ่งฝักบางฝ่ายก็จะทำงาน
อืม
ให้กับรองผบ.ตร.คนนี้ ใช่ไหมเพราะเขามองแล้วว่าจะต้องเป็นผบ.ตร.ต่อไปมันก็ไม่แตกความสามัคคีมันมีเอกภาพมาก
ค่ะ
เอาละ พอรองผบ.ตร.คนนี้ขึ้นไปเป็นผบ.ตร.
อือฮึ
เขาแต่งตั้งรองผบ.ตร.คนใหม่มาที่เป็นมือทำงานที่ขึ้นผบ.ตร.ใหม่เป็นผบ.ตร.น้อยเหมือนกัน ดังนั้นอำนาจเด็ดขาดเนี่ยมันมีเอกภาพในการทำงานในการสั่งการ
อืมค่ะ อืม
แต่สมัยนี้รองผบ.ตร.ทุกคนมันทำงานแย่งกันหมด
ค่ะ อืม
แถลงข่าวคนก็แถลงกันเองหมด
อือฮึ
สมัยก่อนไม่ได้ครับคนจะแถลงข่าวคือผบ.ตร.และสารนิเทศสมัยก่อนเนี่ย เหมือนกองทัพบก คนจะแถลงข่าวกองทัพบกได้มีผบ.ทบ.กับโฆษกกองทัพบกเท่านั้น
ค่ะ
แต่ของเราไม่เปิดปะแย่งงานกันทะเลาะกัน
อืม
และผบ.ก็ไม่จัดการอะไรไม่เด็ดขาดมันก็เลยมีอย่างนี้มาสมัยก่อนมันไม่มี
อือฮึ อืม อืมค่ะ
มีมายุคนี้แหละที่รองผบ.กล้างัดกับผบ.
อือฮึ
รองผู้จัดการกล้างัดกับ รองผบ.ตร.อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผู้การ งัดกับผบ.ตร.แจ้งความผบ.ตร.มาสาวไส้ผบ.ตร.มีที่ไหนอ่ะ
อือฮึ
ผมเนี่ยยังชมจักรทิพย์ชัยจินดา
ค่ะ อือฮึค่ะ
เห็นไหมท่านจักรทิพย์ ท่านรองวีระชัยแค่เอาเทป พูดสนทนากันมาเปิดให้สื่อมวลชน แกย้ายเลย
อือฮึ อือฮึ
แกส่งไปสำรองราชการที่อะไรที่ อะไรเขาเรียกอะไรสำนักนายกเลยอ่ะ
ค่ะ
พอทำอย่างนั้นไอ้รองคนอื่นมันก็ไม่กล้าไง
อือฮึ
รองโจ๊กก็ทำผิดน้าแป๊ะก็จัดการจากทิศจัดการใช่ไหมมันก็เงียบหมด
อืม อืม อือฮึ
คือนั้น
อืม
การทำงานอย่างเงี้ยมันจึงไม่มีเอกภาพ
อือฮึ
มันจึงสมัยก่อนจึงไม่มีไง
อือฮึ ค่ะ
การทะเลาะมันไม่มี
แล้ว ค่ะทีนี้คือปรากฏการณ์ในลักษณะนี้อะนะคะสังคมได้อะไรแล้วก็มันจะไปแฉกันให้สุดแล้วมันจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหนคะ ทางออกในเรื่องนี้มันมีอือฮึ
เอาอย่างนี้ ผมจะบอกให้น้องฟังว่า
ค่ะ
คดีเนี้ย ลูกน้องก็ประหัตประหารกันใช่ไหม
ค่ะ
เอากันเต็มที่ไหม
ค่ะ
นายก็แกล้งมาหวานเจี๊ยบตบจูบตบจูบกัน
ค่ะ
แต่มันก็ไม่จบไงเพราะ
อืม
หลังจากแยกกันไปก็สั่งให้ลูกน้องซัดกันเต็มที่เหมือนเดิม
อือฮึ
และผมถามว่า มันจะจบไหมไม่จบ
อืม
แต่ถามว่าดีไหม มึงทะเลาะกันอ่ะประชาชนก็จะได้ประโยชน์ จะได้รู้พฤติกรรมของคุณ
อืม ค่ะ
ใช่ป่ะ ได้การว่าคุณก็ทำอะไรบ้างมันก็ดี
ค่ะ
แต่การที่มาทำแบบนี้ประชาชนจะเสื่อมศรัทธา
อือฮึ
ไม่เชื่อมั่นองค์กรตำรวจ
อือฮึ
ขบวนการยุติธรรมจะเสียหายเพราะตำรวจเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม เมื่อผู้นำองค์กร ผู้บริหารองค์กรทะเลาะกันแต่แล้ว
อือฮึ
และบางครั้งไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด พี่น้องประชาชนจะศรัทธาได้อย่างไร
อือฮึ
นั้นภาพของตำรวจ
ค่ะ
องค์กรตำรวจก็เสียหายก็เน่าเฟะ
ค่ะ
อย่างที่สังคมเขามองกัน
อือฮึ ค่ะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสแบบพูดแบบโลกสวยเลยค่ะ ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างคะ อืมถึงจะที่จะ
อันนี้นะผมบอกให้
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่วิกฤต
อืม
แต่มันเป็นโอกาส
ค่ะ
เพราะเราได้รู้อยู่แล้ววิกฤตมันต้องไม่ใช่เกิดการทะเลาะวิวาทกัน
ค่ะ
วิกฤตมันต้องเกิดวิกฤตทำให้องค์กรจะเสียต้ององค์กรจะล่มสลายเรื่องอะไรต่างๆไอ้นี่มันเป็นเพียงแต่โอกาสที่เราได้รู้ได้เห็นอะไรแล้วเอาโอกาสนั้นมันมาปรับปรุงปฏิรูปองค์กร
อาๆค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ปฏิรูปบุคคลปฏิรูปงานไอ้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่จะหยิบ
ค่ะ อืม
ยกเรื่องนี้ มาเป็นตัวตั้งในการแก้ปัญหาตัวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็คือมองตรงนี้แล้วก็คือคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครจะเท่าที่ท่านมองใครจะทำได้
ก็คืออย่างนี้ครับ
ตรงนี้เราฝากความหวังไว้อือฮึ
คือเอาละตอนนี้เราต้องเข้าใจว่าทั้งสองคน
ค่ะ
ไปช่วยสำนักนายก
ค่ะ
จะกลับมาหรือไม่รู้ อาจจะไม่กลับ
ค่ะ ค่ะ
อีกคนอาจจะถูกดำเนินคดีอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
แต่เขาก็ต้องสรรหารองผบ.ตร.มาดูแลเรื่องนี้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ถามว่ารองผบ.ตร.เอารองตายแล้วกัน
ค่ะ
ถามว่ารองตายมีความรู้ความสามารถไหม
ค่ะ
มี เพราะเขาขึ้นมาเป็นรองผบ.ตร.นี่ต้องมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
และต้องมีความดีความชอบ
ค่ะ
ถามว่าเขาสามารถแก้ปัญหาได้ไหมแก้ได้
อือฮึอือฮึ ค่ะ
ขอให้เขาตั้งใจทำงาน ผมจะบอกให้ฟังว่าประชาชน
ค่ะ อือฮึ
กับตำรวจเนี่ยมันใกล้ชิดกันมากใช่ไหมน้อง
ค่ะใช่ค่ะ
น้องทำเลวประชาชนก็ด่าทอแน่นอน สื่อมวลชนภาคประชาชนลอก
ค่ะ
น้องลองคิดว่าถ้าตำรวจทำดีประชาชนก็กลับมารักมาสงสารเหมือนเดิมนะ
อืมค่ะ
ดังนั้นมันเป็นที่ รองต่ายจะทำยังไงล่ะ ให้กับประชาชนเนี่ยเป็นที่พึ่งของตำรวจได้และกลับมารักตำรวจได้มันเป็นความสามารถของคนเป็นรักษาการ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ผมเคยบอกน้องใช่ไหมว่า
ค่ะ
หัวใจของตำรวจคือการบริการประชาชน
ค่ะ
ดูแลประชาชน รับใช้ประชาชน และบำบัดทุกข์บำสุขบำรุงสุขให้ประชาชน
อือฮึค่ะ
ตำรวจเป็นผู้ใช้กฎหมาย ตำรวจเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย ตำรวจเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น
ค่ะ
ถ้าสิ่งที่ผมพูดมานั้น ตำรวจ มีจรรยาบรรณ มีศีลธรรม มีคุณธรรม มีความยุติธรรม ประชาชนก็จะรักศรัทธาเอง น้องต้องเข้าใจตำรวจเป็นข้าราชการของรัฐ
อืม ค่ะ
เป็นข้าราชการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกินเดินภาษีของประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณยึดหลัก มีจรรยาบรรณศีลธรรมคุณธรรมยุติธรรม มันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้
อืม ค่ะ
แก้ปัญหาได้และที่สำคัญที่สุดจะแก้ปัญหาได้คือภาคประชาชน ภาคประชาชนต้องเข้มแข็งภาคประชาชนต้องตรวจสอบได้
ค่ะ อือฮึ
ต้องตรวจสอบเขาได้และช่วยกันทุกฝ่ายไอ้คนกระทำความผิดก็จะไม่กล้า
อือฮึ
เพราะสมัยนี้หลักฐานมันเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งหมด
ค่ะ อือฮึ
ใช่ไหมถ้าช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ไอ้การทุจริตคอร์รัปชันมันก็อาจจะน้อยลง
อือฮึค่ะเพราะเท่าที่ดูเนี่ยก็คือว่าพลังในเรื่องของ Social ที่ อย่างที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันอะนะคะมันจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งไหมคะที่จะช่วยในการกำกับดูแล
ใช่ โซเชียลเนี่ยมีอิทธิพลมาก
ค่ะ
โซเชียลนี่มีอิทธิพลทางด้านการเมือง
อืม ค่ะ
สังคม นะครับ แล้วก็เศรษฐกิจ
ค่ะ
แม้แต่การเมืองเห็นไหมโซเชียลเห็นไหม
ค่ะ
สามารถจะปั่นกระแสให้ใครเป็นได้สสก็ได้เยอะแยะ
อืม ค่ะ
โซเชียลสามารถจะทำลายธุรกิจเศรษฐกิจได้ถ้าเอาหลักฐานที่ไม่จริงมาพูด
อืม
โซเชียลนี่มีอิทธิพลต่อกระบวนการยุติธรรมเห็นไหมตอนนี้เหมือนคดีตำรวจสู้กันเนี่ย
ค่ะ
เขา
อืม
เอาสื่อมวลชนเอาโซเชียลมาสู้กันนะ
ค่ะ
เพื่อหามวลชนสนับสนุนนะ
อืม ค่ะค่ะ
อันที่สองการต่อสู้ตอนนี้ที่ผ่านโซเชียลนะเป็นทนายมาต่อสู้กันนอกศาลนะยังไม่ได้ขึ้นศาลเลยนะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมดังนั้นโซเชียลเนี่ยมันก็มีอิทธิพลใช่ไหม
อืม อือฮึค่ะ
มีอิทธิพลดังนั้นคนที่เข้าถึงโซเชียลได้ คุณต้องยึดหลักเลยประเทศเราเนี่ย โซเชียลเนี่ยมันเข้าถึงง่าย
อือฮึ
แต่มันไร้เหตุผล บางคนฟังอย่างเดียวเชื่ออย่างเดียวให้คุณไปพูดอย่างไรเขาก็ไม่เชื่อเพราะเขาเชื่อโซเชียลไปแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณรู้ไหมผมเนี่ย
อืม
ไปเยี่ยมญาติพี่น้องผมต่างจังหวัดเนี่ย ผมพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้หลักฐานก็ไม่เชื่อ เขาเชื่อโซเชียลไปแล้ว
อือฮึ
เพราะโซเชียลพูดอย่างนั้นอย่างนี้เชื่อบทเราไปพูดเรารู้มาเรามีหลักฐานเราวิชาการเราพูดเขาไม่เชื่อ
อืม อืม เออ
งั้นโซเชียลเนี่ยพอมีอะไรคนมันเชื่อไปแล้วไง แล้วเขาจึงสู้กับโซเชียลตอนนี้เขาสู้ทางโซเชียล
ค่ะ ค่ะ
เพื่อแย่งมวลชน
ค่ะ อืม
แย่งกองเชียร์
อืม
สู้กันนอกศาล
อือฮึ
และโซเชียลก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง เป็นภาคเอกชนที่จะต้องขับเคลื่อนแต่ว่าต้องฟัง
ค่ะ
ครับ
อือฮึ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้ามองในมุมกลับกันก็คือว่าพลังของ Social เองเนี่ยก็จะอาจจะเป็นเครื่องมือหนึ่งของ ผู้ที่จะมาแก้ไขหรือว่ามาช่วยกันในการกู้ภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยถูกไหมคะ
ก็แน่นอนโซเชียลก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะกู้ภาพลักษณ์ได้และโซเชียลตัวส่วนหนึ่งก็ทำลายภาพลักษณ์ได้
ค่ะ ภาพลักษณ์เหมือนกันอืม
ก็คุณเห็นไหมล่ะโซเชียล
ดาบสองคม อืม
บางคนก็เชียร์คนนี้บางเชียร์ก็ชมคนนี้โซเชียลบางคนก็ด่าองค์กรตำรวจโซเชียลบางคนก็ชมตำรวจมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
อืมๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือต้อง
แล้วแต่ว่าใครจะมีหลักฐานข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากกว่าเท่านั้น
ค่ะและในบทบาทของประธานกตล.ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะคุณเศรษฐาทวีสินจะ ช่วยอะไรหรือว่าเข้ามาขับเคลื่อนอะไรได้บ้างคะ
คือท่านนายกเนี่ย
คำถามสุดท้ายค่ะ
เราต้องดูก่อนตำรวจเราขึ้นกับสำนักนายก
ค่ะ
นายกเป็นผู้กำกับดูแลข้าราชการทั้งหมด
ค่ะ
นายกเป็นผู้ กำหนดนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายกก็เป็นประธานกตล.ในการแต่งตั้ง นั้นนายกจะปฏิเสธความรับผิดชอบหรือไม่แก้ไขปัญหานี้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นั้นสิ่งที่นายกได้แก้ปัญหาวันสองวันในการเอามาช่วยราชการนั้นผมถือว่าถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับคำชมเชยอย่างน้อย
อืม ค่ะ
หนักก็เป็นเบาได้
ค่ะ
แต่สิ่งที่จะทำต่อไปก็ต้องแก้ปัญหาให้มันเด็ดขาด
อืม
ไม่ใช่แก้ปัญหาเพื่อให้มันหยุดเฉยๆต้องเด็ดขาด
อือฮึ
องค์กรตำรวจมันจะได้ดีขึ้นครับ
ค่ะอืมค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คงต้องขอขอบคุณนะคะพลตำรวจตรีวิชัย
ครับ
สังข์ประไพค่ะที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับสัปดาห์วิจารณ์นะคะก็ขอบพระคุณท่านณที่นี้ค่ะโอกาสหน้านะคะจะได้ขอความรู้จากท่านใหม่ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ได้ ครับ ครับดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ